สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยที่ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน
ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทยค่ะ
เดี๋ยววันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และดิฉันนีที่การกำลังวันร่วมกันนำเสนอรายการนะคะ
และสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ผู้นำยุโรปหนุนประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนพร้อมตบเท้าร่วมงานรำลึกสงครามรัสเซียยูเครนครบสามปี
ยู เอ็น ปัดตกร่างมติยุติสงครามยูเครนของสหรัฐที่ไม่ตั้งเงื่อนไขการถอนทัพรัสเซีย
กรุงนครวาติกันแถลงพระอาการโป๊ปฟรานซิสหลังไตวายและวิกฤตทางเดินหายใจครับ
สตาร์บัคส์ เตรียมปลดพนักงานบริษัท หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนทั่วโลก
ในส่วนของเสริมข่าวนี้นะครับ
ไปสำรวจผลกระทบหลังไฟป่าลอสแองเจลิสเมื่อชุมชนไทยหวั่นเศรษฐกิจทรุดและค่าประกันภัยพุ่ง
และในช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับ
ไปติดตามข่าวการจากไปของนักร้องชื่อดังก้องโลกระดับตำนานในยุค เซเวนตี้ส์ ค่ะ
ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับ มาเริ่มต้นก็ต้องเป็นเรื่องของภาวะขัดแย้งในยุโรปที่ดำเนินมาถึงสามปีนะครับ
ค่ะยูเครนก็เป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดที่ผู้นำยุโรปและอีกหลายประเทศเข้าร่วมในวาระครบรอบ สาม ปีของสงครามรัสเซียนะคะ อย่างไรก็ตามอนาคตข้างหน้ายังไม่ทราบว่ารัฐบาลกรุงเคียฟนั้นจะยังคงสามารถพึ่งพาสหรัฐที่เป็นผู้สนับสนุนสำคัญที่สุดได้ต่อไปหรือไม่ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวว่าประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เป็นเผด็จการที่ไม่ได้เป็นที่นิยมของประชาชนและว่าเซเลนสกี้ต้องรีบตกลงให้เกิดสันติภาพไม่เช่นนั้นจะสูญเสียประเทศไป ส่วนผู้นำยูเครนตอบโต้ทรัมป์ว่ากำลังอยู่ในฟองอากาศแห่งข้อมูลบิดเบือน นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่สหรัฐเริ่มการเจรจากับรัสเซียโดยตรงที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยไม่มียูเครนและยุโรปเข้าร่วม ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในในนโยบายเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนค่ะ รัฐบาลกรุงวอชิงตันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าถ้าเป็นความตกลงสันติภาพสหรัฐจะไม่ส่งทหารไปเพื่อการันตีความปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนต้องการ ท่าทีดังกล่าวหมายความว่าภาระนี้จะตกเป็นของประเทศมหาอำนาจยุโรปที่น่าจะเผชิญความยากลำบากหากไม่มีสหรัฐช่วยเหลือ เซเลนสกี้เคยเสนอต่อประเทศในยุโรปว่าควรสร้างกองทัพของตนเองขึ้นและเรียกร้องให้สหรัฐเน้นผลเชิงปฏิบัติ และในวันศุกร์เขาต่อสายโทรศัพท์นับสิบครั้งเพื่อพูดคุยกับผู้นำยุโรปเป็นหลักเพื่อวางแผนในอนาคต เซเลนสกี้กล่าวที่งานประชุมสุดยอดที่กรุงเคียฟในวาระครบรอบ สาม ปีของสงครามว่า สาม ปีหลังจากการเริ่มต้นของปฏิบัติการพิเศษทางทหาร สาม วันของปูติน ยูเครนยังคงมีชีวิตและต่อสู้ต่อไป และประเทศของเราจะมีของเรามีเพื่อนเพิ่มขึ้นจากทั่วโลกกว่าที่เคยค่ะ
ครับสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมสุดยอดครั้งนี้ประกอบด้วยเออร์ซูลา ฟอนแดร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปและอันโตนิโอ คอสซาประธานคณะมนตรียุโรปนอกจากนั้นยังมีผู้นำจากแคนาดา เดนมาร์ก ไอซ์แลนด์ ลัตเวีย ลิทัวเนีย ฟินแลนด์ นอร์เวย์ สเปน และสวีเดนด้วยครับส่วนผู้นำประเทศที่เข้าร่วมผ่านระบบออนไลน์ประกอบด้วยผู้นำจากอัลเบเนีย อังกฤษ โครเอเชีย สาธารณรัฐเช็ก เยอรมนี ญี่ปุ่น มอลโดวา เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ และตุรกี และไม่มีสัญญาณโดยทันทีนะครับว่าสหรัฐได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมหรือไม่ตามรายงานของรอยเตอร์ ผู้ร่วมงานที่เดินทางไปยูเครนแสดงการรำลึกถึงทหารที่เสียชีวิตในสงครามด้วยการยืนสงบนิ่งที่จัตุรัสใจกลางกรุงเคียฟที่ประดับไปด้วยธง ในเวลาต่อมาก็มีเสียงไซเรนเตือนการบุกทางอากาศขึ้นแต่ไม่ได้เกิดการโจมตีโดยขีปนาวุธแต่อย่างใดครับ ฟอนแดร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดนี้ไม่ได้เป็นเพียงการอยู่หรือไปของยูเครนเท่านั้นแต่มันเป็นชะตากรรมของยุโรปด้วย ประชาชนยูเครนเสียชีวิตไปแล้วหลายพันคนและกว่า หก ล้านคนกลายเป็นผู้ลี้ภัยในต่างแดนตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียสั่งกองทัพบุกยูเครนทางบกทางน้ำและทางอากาศสงครามครั้งนี้เป็นความขัดแย้งที่เกิดจากการเสียชีวิต ที่เกิดการเสียชีวิตและเลือดเนื้อครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับกองทัพยูเครนไม่ได้ถูกเปิดเผยเป็นตัวเลขออกมาแต่ฝ่ายโลกตะวันตกประเมินว่าสงครามนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมนับแสนคนในแต่ละฝ่ายของคู่ขัดแย้งครับคุณนิติการ
ค่ะในโอกาสครบรอบ สาม ปีของสงครามยูเครนรัสเซียที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติหรือทาง ยู เอ็น นะมีมติเสียงส่วนใหญ่เมื่อวันจันทร์ปฏิเสธที่จะอนุมัติร่างมติซึ่งสหรัฐนำเสนอนะคะและมีเนื้อหาเรียกร้องให้มีการยุติสงครามดังกล่าวโดยที่ไม่กล่าวถึงประเด็นการรุกรานของรัสเซียแต่อย่างใดค่ะ
The delegation of Ukraine would like to request a recorded vote on the draft resolution A slash
ร่างมติของสหรัฐนั้นมีเพียงเนื้อหาที่เรียกร้องให้มีการยุติความขัดแย้งอย่างรวดเร็วและให้มีการสร้างสันติภาพอันยั่งยืนระหว่างยูเครนและสาธารณรัฐสาธารณรัฐรัสเซียนะคะแต่ในวันเดียวกันการประชุม
S.
ยู เอ็น มีมติอนุมัติร่างมติที่ประเทศในยุโรปหนุนและเรียกร้องให้รัสเซียถอนทัพของตนออกจากอาณาเขตของยูเครนโดยทันทีแม้เงื่อนไขนี้จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คัดค้านก็ตามพัฒนาการนี้ถือเป็นความพ่ายแพ้ของรัฐบาลทรัมป์บนเวที ยู เอ็น แม้ว่ามติขององค์กรที่มีสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศนี้ไม่ได้มีภาระผูกพันทางกฎหมายและเป็นเพียงมาตรวัดความคิดเห็นของประชาคมโลกแต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงแรงหนุนยูเครนที่ลดลงเมื่อพิจารณาจากผลการลงคะแนนเสียง เก้าสิบสามต่อสิบแปด และมีผู้งดออกเสียงถึง หกสิบห้า ประเทศซึ่งเป็นตัวเลขที่ลดลงจากการลงมติเมื่อคราวที่แล้วซึ่งมีประเทศสมาชิกสนับสนุนการประณามรัสเซียถึงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาสหรัฐพยายามกดดันยูเครนให้ถอนร่างมติที่ ยู เอ็น เพิ่งผ่านออกมาและให้ประเทศสมาชิกทั้งหลายมาสนับสนุนร่างของตนแต่ยูเครนก็ยืนยันปฏิเสธจุดนี้ขณะที่ที่ประชุมสมัชชาอนุมัติการแก้ไขเนื้อหาของร่างมติของสหรัฐตามข้อเสนอของประเทศในยุโรปที่ให้มีการระบุอย่างชัดเจนว่ารัสเซียคือผู้ที่รุกรานประเทศเพื่อนบ้านที่มีขนาดเล็กซึ่งเป็นการละเมิดกฎบัตรของ ยู เอ็น ผลการลงมติแก้ไขร่างดังกล่าวจบลงด้วยคะแนนเสียงสนับสนุน เก้าสิบสาม โดยมีเสียง คัดค้านแปดประเทศ
Thank you, Mister President. The delegation of Ukraine would like to request a recorded vote on the draft resolution
ขณะที่ เจ็ด สิบสามประเทศงดออก เสียงนะคะ โดยยูเครนคือหนึ่งเสียงที่สนับสนุนและสหรัฐและรัสเซีย
slash S eleven slash
ลงมติคัดค้านค่ะ
L dot.
มาริอานาเตซารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนกล่าวว่าในโอกาสครบรอบ สาม ปีของการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบโดยรัสเซียเธอร้องขอให้ทุกประเทศยืนหยัดร่วมกัน
That the aggression should be condemned
ในการ ยึดมั่นตามกฎบัตรของยู เอ็น ที่ระบุว่า
and discredited,
ทุกประเทศต้องเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดิน
rewarded. Our position must include substantive elements
แดนของประเทศอื่นๆซึ่งรวมความถึงการ เคารพมนุษยชาติรวมทั้งความยุติธรรมและสันติภาพอันยั่งยืน
and ensure to ensure comprehensive, just and lasting peace
ที่มาจาก ความแข็งแกร่ง ค่ะ
ครับขณะเดียวกันโดโรธีเชียรองทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น กล่าวว่ามติที่ ยู เอ็น ออกมาหลายต่อหลายครั้งเพื่อประณามรัสเซีย
And
และเรียกร้องให้มีการถอนทหารรัสเซียนั้น
within its
มีแต่ล้มเหลวในการยุติสงครามซึ่งมีการระบุว่า
foundation.
ลากยาวมานานเกินไปแล้วและนำมาซึ่งความเสียหายรุนแรงเหลือล้นต่อผู้คนใน ยูเครน
Reminding member states
รัสเซียและประเทศอื่นๆเชียร์ระบุด้วยว่าสิ่งที่เราต้องมีคือมติที่เน้นย้ำความมุ่งมั่นของประเทศสมาชิก
to return to the purposes and
ยู เอ็น ในการทำให้สงครามยุติอย่างยั่งยืน
through.
นอกจากมติของสมัชชาใหญ่ ยู เอ็น แล้วคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติก็เลือกที่จะรักษาความเป็นกลางไว้
Marking
และรับรองมติที่สหรัฐนำเสนอมาซึ่งมีเนื้อหาระบุความสูญเสียของชีวิต
all to the
ในสิ่งที่บอกว่าเป็นความขัดแย้งรัสเซียยูเครนและตอกย้ำ
submitted by the United States.
ความสำคัญของการรักษาไว้ซึ่งสันติภาพความมั่นคงและการหาทางออกของความขัดแย้งโดยสันติและเรียกร้องให้มีการยุติปัญหานี้โดยเร็ว โดโรธีเชีย รองทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น ก็กล่าวด้วยว่ามตินี้ทำให้เราก้าวสู่เส้นทางแห่งสันติภาพเป็นก้าวแรกๆแต่เป็นก้าวสำคัญที่เราทุกคนควรภูมิใจและบอกด้วยว่าในเวลานี้เราต้องใช้เส้นทางนี้เพื่อสร้างอนาคตที่สันติให้ยูเครน
Our draft resolution
รัสเซียและประชาคมโลก
is elegant
มตินี้นะครับได้รับเสียงสนับสนุนสิบเสียงจากสมาชิกคณะมนตรีที่มีทั้งหมดสิบห้าประเทศโดยฝรั่งเศสอังกฤษเดนมาร์กกรีซและสโลเวเนีย
Three brief paragraphs echo the spirit of the U N Charter,
งดออกเสียง ครับ ที่ผ่านมาคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น ก็ตกอยู่ในสภาพทำอะไรไม่ได้เนื่องจากรัสเซียใช้สิทธิ์วีโต้มติต่างๆมาโดยตลอด
that peace is
ขณะเดียวกันครับในวันจันทร์รัฐมนตรีต่างประเทศสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ก็อนุมัติมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจรอบใหม่ต่อรัสเซียครับโดยหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศสหภาพยุโรปกายากาลัสกล่าวว่ามาตรการชุดใหม่นี้จะมีส่วนที่พุ่งเป้าไปยังเรือต่างๆที่ละเมิดมาตรการจำกัดการขนส่งสินค้าเฉพาะประเภทรวมทั้งธนาคารที่หลีกเลี่ยงมาตรการที่ประกาศใช้ไปก่อนหน้าและเครื่องมือที่ใช้ในการบังคับโดรนด้วย ดิมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินเรียกมาตรการลงโทษชุดใหม่ว่าเป็นสิ่งที่คาดไว้แล้วทั้งหมด และกล่าวด้วยว่าดูเหมือนชาติยุโรปทั้งหลายต้องการให้สงครามยูเครนรัสเซียดำเนินต่อไป รายงานข่าวระบุว่าการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายก็ยังคงเดินหน้าต่อไปในวันจันทร์นะครับ โดยรัสเซียเปิดเผยว่าได้ยิงโดรนของยูเครนตกไป ยี่สิบสาม ลำในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมา และกลับมาที่สหรัฐนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสได้นั่งหารือประเด็นสงครามยูเครนรัสเซียกันที่ทำเนียบขาว ซึ่งเป็นการแสดงเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเกี่ยวกับจุดยืนที่ในการทำให้สงครามที่ดำเนินมา สาม ปีนี้สิ้นสุดลงครับ ในระหว่างการแถลงข่าวร่วมกันหลังการประชุมมาครองแสดงความชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ในหลายประเด็น โดยมีการระบุว่ารัสเซียนั้นเป็นผู้รุกรานในปัญหาความขัดแย้งดังกล่าว และว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินละเมิดสันติภาพ ทั้งนี้ทรัมป์ปฏิเสธที่จะเรียกปูตินว่าเป็นเผด็จการ หลังจากเรียกเซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนว่าเป็นผู้นำเผด็จการไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทรัมป์ระบุในการแถลงข่าวว่าอาจเดินทางไปพบกับปูตินด้วยตนเองทันทีที่มีการบรรลุข้อตกลงสงบศึกระหว่างรัสเซียและยูเครน ขณะที่มาครองกล่าวว่าต้องมีการทำให้เกิดการหยุดยิงก่อนที่จะมีการเจรจาสันติภาพที่มีเงื่อนไขรับประกันความมั่นคง อย่างไรก็ดีครับ สองผู้นำเห็นพ้องกันว่าจะมีการส่งกองกำลังรักษาสันติภาพยุโรปเข้าไปในพื้นที่สงครามทันทีที่มีการบรรลุข้อตกลงสันติภาพแล้วครับคุณนิติการ
ค่ะไปที่นครวาติกันนะคะ ออกแถลงการพระอาการของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งระบุว่าประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกทรงพักพระวรกายในช่วงเช้าวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันที่สิบที่ประทับอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากภาวะปอดติดเชื้อที่นำไปสู่ภาวะไตวายขั้นต้นนะคะ แถลงการสั้นหนึ่งบรรทัดไม่ได้ได้ระบุว่าค่ำคืนผ่านพ้นไปด้วยดี พระสันตะปาปาบรรทมและทรงพักพระวรกายเมื่อคืนวันอาทิตย์แพทย์รายงานว่าการตรวจเลือดทำให้พบว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงมีพระอาการไตวายขั้นต้นแต่อยู่ในการควบคุม แพทย์กล่าวว่าอาการของพระองค์ซึ่งทรงใช้เครื่องช่วยหายใจยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตแต่ไม่พบอาการของระบบทางเดินหายใจเพิ่มเติมจากวันเสาร์ในวันอาทิตย์พระองค์ทรงรู้สึกตัวดีและสามารถร่วมพิธีมิสซาได้ แพทย์กล่าวว่าต้องใช้ความระมัดระวังเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับพระอาการประชวรต่อจากนี้ ซึ่งมีความไม่แน่นอน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะทรงเป็นโรคเกี่ยวกับปอดอยู่เดิม เจ้าหน้าที่ที่ถวายการรักษากล่าวว่าสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นหลังภาวะปอดบวม แม้ในเวลานี้จะไม่มีการระบุถึงการติดเชื้อในรูปแบบดังกล่าวในแถลงการจากนครวาติกันค่ะ วันจันทร์นี้ถือเป็นวันที่สิบที่โป๊ปฟรานซิสทรงประทับอยู่ที่โรงพยาบาลถือเป็นระยะการ ประทับในโรงพยาบาลที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่ทรงดำรงตำแหน่งผู้นำคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกเท่ากับเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะที่ทรงเข้ารับการผ่าตัดลำไส้ใหญ่ ที่นครนิวยอร์กพระคาร์ดินัลทิโมธีโดลานกล่าวในสิ่งที่บรรดาพระผู้ใหญ่ที่วาติกันไม่พูดต่อสาธารณะโดยชี้ว่าชาวคาทอลิกรวมใจเป็นหนึ่งที่ข้างกายของบาทหลวงที่กำลังจะเสียชีวิต โดลานกล่าวที่โบสถ์เซนต์แพทริกว่าในเวลาที่พระสันตะปาปาฟรานซิสของเราทรงกำลังมีสุขภาพที่อ่อนแอมากๆและอาจจะใกล้เสียชีวิตอย่างไรก็ตามต่อมาเขากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเขาหวังและภาวนาให้โป๊ปฟรานซิสทรงมีพระอาการที่ดีขึ้นทั้งนี้พระการประชวรของพระองค์ในรอบนี้ทำให้เกิดการคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปถ้าผู้นำศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกทรง ทรงหมดสติหรือไม่และสามารถประกอบ ขออภัยค่ะทรงหมดสติจนไม่สามารถประกอบพระกรณียกิจได้รวมทั้งกรณีที่พระองค์ทรงตัดสินพระทัยลาออกจากการเป็นพระสันตะปาปาค่ะคุณนพรัตน์
ครับขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยนะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ
Voice of America, V O A, Washington.
มาติดตามรายงานพิเศษของ วี โอ เอ ไทยกันบ้างครับเหตุไฟป่าครั้งรุนแรงที่เผาผลาญชุมชนหลายแห่งในนครลอสแองเจลิสในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้สร้างผลกระทบต่อชาวนครใหญ่แห่งนี้ในหลายมิติขณะที่เหตุอุทกภัยและแผ่นดินถล่มซ้ำเติมในเขตภัยพิบัติเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้ความหวังที่จะให้เกิดการฟื้นฟูทุกอย่างให้กลับสู่สภาวะปกตินั้นไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ไทยส่งรายงานนี้มาจากรัฐแคลิฟอร์เนียครับ
พายุฝนที่พัดถล่มอย่างหนักในเขตลอสแอนเจลิสพัดพาดินโคลนถล่มและน้ำหลากเข้าท่วมบริเวณชุมชนที่เคยถูกไฟป่าเผาผลาญเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ซากปรักหักพังของอาคารที่ได้รับความเสียหายจากไฟป่ายังไม่ทันได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่กลับต้องได้รับความเสียหายซ้ำเติมจากอุทกภัยจนกลายเป็นภาระหนักเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวให้กับผู้ประสบภัยในลอสแอนเจลิสสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งการใช้ชีวิตและการดำเนินธุรกิจของชาวแคลิฟอร์เนียและเชื่อว่าไม่อาจจะฟื้นฟูได้ในเร็ววัน
ผลกระทบหลักเลยตอนนี้หนักๆเลยก็คือ จากร้านเคยได้ สามสิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบ ชั่วโมง ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราเคยได้ ห้าสิบถึงหกสิบ ชั่วโมง up เนี่ย วันพุธเราเหลือไม่ถึง สิบ ชั่วโมง วันพฤหัสเราก็ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง
มารุตมโนรัตน์เจ้าของร้านนวด The Massage Hub ที่เมืองซานตาโมนิกา พาซาดีนาและเวนิสเล่าถึงผลกระทบทางธุรกิจครั้งรุนแรงตั้งแต่ทำธุรกิจมา เก้า ปีจากเหตุไฟป่าพาลิเสดไฟป่าที่เผาผลาญอาคารบ้านเรือนรวมเกือบ เจ็ดพัน แห่ง ถึงแม้ไฟป่าที่เกิดพร้อมกันหลายจุดจะดับมอดลงแล้ว แต่ยังคงทิ้งร่องรอยและบาดแผลทางเศรษฐกิจไว้ให้คนในพื้นที่ โดยเฉพาะธุรกิจร้านนวดแล้วนั้น ถือเป็นวิกฤตระลอกสอง ต่อจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อ สี่ ปีที่ผ่านมา
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าของร้านเนี่ยก็คือคนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ซึ่งเราเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช้เวลา ที่จะกลับฟื้นตัวกลับมาไม่ไม่ต้องพูดถึงว่าจะกลับมาเหมือนเดิมคือฟื้นตัวกลับมาเนี่ยได้ มากแค่ไหนแล้วก็ใช้เวลานานขนาดไหน
It's um terrible. It's like mm, you know.
เจนลีเจ้าของร้านนวด The Massage Hub อีกสาขาที่เมืองพัสดีนา ซึ่งห่างจากไฟป่าอีตันไฟเออร์ไม่ถึง ห้า ไมล์บอกกับ วีโอเอ ไทยว่าความเสียหายทางธุรกิจรอบนี้ย่ำแย่มากๆ เนื่องจากลูกค้าที่เคยมาใช้บริการบางส่วน กลายเป็นผู้ประสบภัยหรือสูญเสียบ้าน แซมโรเมโลนักนวดบำบัดก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สูญเสียรายได้จากไฟป่ารอบนี้ แซมบอกกับ วีโอเอไทยว่า
อะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้สถานการณ์มันเกิด
มีคนไทยหลายคนที่ทำอาชีพให้บริการนวดตามบ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นบ้านพักอาศัยที่ได้รับความเสียหายจากไฟป่า หรือบางรายก็หลีกเลี่ยงการออกมาสัมผัสกับสภาพอากาศที่เลวร้าย
อย่างเช่นอาชีพนวดเนี่ย คนที่เขาทำนวดตามบ้านอย่างเงี้ยครับผม แน่นอนอยู่แล้ว ลูกค้าแถวพาริเซแถวมาริบูมีอยู่แล้ว แหล่งคนรวยนะฮะ คราวนี้เขาก็จะต้องสูญเสียรายได้อยู่แล้ว
ก็หายใจไม่ออกมันเนี่ยเป็นอยู่ดีๆก็เป็นเลยมันไอ แล้วก็แสบคอมากแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกไม่อยากไปทำงานวิตกกังวล เป็นห่วง
ไม่เพียงแต่ผลกระทบที่มุ่งตรงไปยังผู้ประสบภัย แต่ประชาชนทั่วไปในนครลอสแอนเจลิสกำลังเผชิญกับภาวะค่าครองชีพที่อาจสูงขึ้น ที่เป็นผลต่อเนื่องจากความเสียหาย
ถ้าเรามีการคุ้มครองในสิ่งที่เราเกิดความเสียหายและเรา
วลัยพันธ์เกตทอง ที่มีประสบการณ์ด้านประกันภัยในลอสแอนเจลิสมาสิบแปดปีมองว่า
บริษัทประกันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปฏิเสธ
มีโอกาสสูงที่จะมีการปรับขึ้นของประกันภัยทรัพย์สินและอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงการฉวยโอกาสขึ้นค่าเช่าบ้าน หรือสถานที่ประกอบธุรกิจในช่วงวิกฤต
ค่ะประกันแน่นอนค่ะต้องราคาขึ้นมากมายเพราะว่า insurance ก็ต้องกลับมากลับมาดูนะคะว่าพรีเมียมที่ที่เขาขอให้เราจ่ายเนี่ยมันคุ้มครองกับความเสียหายเขามากน้อยแค่ไหนนะคะเชื่อว่าจะต้องขึ้นแน่นอนค่ะ
Um, they face issue with uh, whether they can go back to their home, whether they should rebuild.
เจสัน บาติสตา เจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดี ซี บอกกับ วี โอ เอ ไทยว่า ทางศูนย์พร้อมให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยด้านภาษา และการเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆ รวมถึงผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง จากที่พักอาศัยได้รับความเสียหาย ทางศูนย์พร้อมช่วยประสานงานให้เข้าถึงสวัสดิการชดเชยต่างๆ ตัวเลขอ้างอิงจาก California Department of Forestry and Fire Protection หรือ CAL FIRE ระบุว่า เดือนมกราคมที่ผ่านมา แคลิฟอร์เนียเผชิญกับไฟป่ารวม ยี่สิบแปด จุด กินพื้นที่ราว สองร้อยสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีบ้านเรือนและธุรกิจเสียหาย หนึ่งหมื่นหก หกพันสองร้อยสี่สิบแปด แห่ง และมีผู้เสียชีวิตรวม ยี่สิบเก้า ราย โดยสื่อลอสแอนเจลิสไทม์ประเมินตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจจากไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ลอสแอนเจลิส ซึ่งมีมากถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ สุภกิจภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย
ขอบคุณครับคุณสุภกิจมาต่อที่รายงานข่าวธุรกิจบ้างนะครับ
ค่ะ Starbucks เตรียมปลดพนักงานบริษัท หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตำแหน่งทั่วโลกนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการปรับการดำเนินกิจการให้คล่องตัวมากขึ้นภายใต้การนำของ ซี อี โอ Brian Niccol ค่ะ ในจดหมายของนิโคซึ่งดำรงตำแหน่งประธานบริษัทด้วยก็บอกว่า Starbucks จะแจ้งให้พนักงานที่ถูกปลดทราบภายในช่วงกลางวันของวันอังคารเขาระบุว่าจะเลิกเปิดรับตำแหน่งที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้และยังไม่รับคนเข้าทำงานใหม่ค่ะและระบุว่ามันเป็นความตั้งใจของเราที่จะประกอบกิจการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพิ่มการตรวจสอบได้ลดความซับซ้อนและให้เกิดการบูรณาการที่ดีขึ้น Starbucks มีพนักงานบริษัท หนึ่งหมื่นหกพัน คนทั่วโลกค่ะแต่ในส่วนของพนักงานที่ร้านกาแฟซึ่งไม่รวมอยู่ในการปลดเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ทาง Starbucks มีบาริสต้าในประเทศต่างๆรวมแล้ว สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน คนค่ะเมื่อเดือนมกราคมนิโคกล่าวว่าจะมีการประกาศปลดพนักงานภายในต้นเดือนมีนาคมและว่า Starbucks ต้องการลดความซับซ้อนและปรับการทำงานให้ทุกส่วนมีผู้กำกับดูแลที่สามารถตัดสินใจได้นะคะเขากล่าวว่าขนาดและโครงสร้างของเราสามารถเป็นตัวถ่วงเราได้จากการมีหลายลำดับชั้นและมีหัวหน้าสำหรับทีมเล็กๆรวมทั้งบทบาทที่เน้นเรื่องการประสานงานในเวลานี้บริษัทอเมริกันขนาดใหญ่อย่างเช่นสายการบิน Southwest Airlines และผู้ผลิตยางรถยนต์ Bridgestone ก็มีการปลดคนงานเช่นเดียวกันนะคะบริษัท Starbucks จ้างนิโคลเมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วให้มาช่วยแก้สถานการณ์ยอดขายชะลอตัวโดยเขากล่าวว่าต้องการทำให้ระยะเวลาที่ลูกค้ารอรับเครื่องดื่มนั้นสั้นลงและอยากทำให้ร้านกาแฟของบริษัทเป็นศูนย์รวมของชุมชนอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีงบประมาณที่สิ้นสุดเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดขายต่อร้านณสาขาเดียวกันที่เปิดมาเกินหนึ่งปีนั้นลดลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างไรก็ตามยอดขายของบริษัทในไตรมาสล่าสุดดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ค่ะ และที่ผ่านมานิโคออกนโยบายที่สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ลูกค้ารู้สึกได้ อย่างเช่นการเลิกคิดเงินเพิ่มเมื่อลูกค้าสั่งกาแฟที่เป็นนมชนิดที่ไม่ใช่นมวัวนะคะ
ครับ มีอีกข่าวหนึ่งจากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของสหรัฐเองครับบริษัท Apple ประกาศแผนสร้างงานราว สองแสน ตำแหน่งและแผนการลงทุนในงบประมาณถึง ห้าแสน ล้านดอลลาร์ในสหรัฐในช่วง สี่ ปีจากนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับ Apple ยังเผยแผนการขยายทีมและการทำโรงงานในพื้นที่ เก้า รัฐทั่วประเทศ ซึ่งรวมถึงการเปิดโรงงานขนาด สองหมื่นสามพันสองร้อย ตารางเมตรในรัฐเท็กซัสในปี สองพันยี่สิบหก ด้วย การประกาศของหนึ่งในผู้นำธุรกิจเทคโนโลยีโลกนี้มีออกมาไม่กี่วันหลังจากทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple เข้าพบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ คุกระบุในแถลงการว่าบริษัทรู้สึกตื่นเต้นที่จะขยายการสนับสนุนภาคการผลิตของอเมริกาและจะเดินทางทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่อันแสนพิเศษในด้านนวัตกรรมอเมริกาครับ ในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม Truth Social เพื่อขอบคุณคุกและ Apple สำหรับแผนการลงทุนใหม่นี้โดยระบุว่า Apple ประกาศแผนการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์มูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา เหตุผลคือศรัทธาในสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ ซึ่งหากปราศจากสิ่งนี้แล้ว พวกเขาคงไม่ลงทุนแม้แต่ สิบ เซนต์ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของ Apple ประกอบและผลิตในต่างประเทศนะครับ โดยหลายอย่างนั้นก็ประกอบในจีน และทั้งหมดจะต้องเริ่มชำระภาษีนำเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่รัฐบาลทรัมป์ประกาศเรียกเก็บเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และเพื่อจะลดการพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานในต่างประเทศนะครับ Apple ก็ประกาศเมื่อเดือนมกราคมว่าได้เริ่มการผลิตชิปประมวลผลเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้ในบริษัทที่โรงงานในแอริโซนาซึ่งบริษัท ที เอส เอ็ม ซี หรือ Taiwan Semiconductor Manufacturing Company เป็นเจ้าของ โรงงานดังกล่าว รวมทั้งการดำเนินงานทางนิติบัญญัติที่พุ่งเป้ายกระดับการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐ คือการเคลื่อนไหวทางนโยบายด้านอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากที่สุดสองอย่างในรัฐบาลทรัมป์สมัยแรกครับ ในส่วนของแผนการลงทุนล่าสุดของ Apple นี้มีการระบุรายละเอียดทางเว็บไซต์ของบริษัทว่างบลงทุน ห้าแสนล้านดอลลาร์จะรวมความถึงการทำธุรกิจกับซัพพลายเออร์นับพันรายใน ห้าสิบ รัฐ การว่าจ้างตำแหน่งงานโดยตรง โครงสร้างพื้นฐาน Apple Intelligence และศูนย์ข้อมูลทั้งหลาย รวมทั้งพื้นที่ตั้งบริษัทและฝ่ายผลิตรายการของ Apple ที วี Plus ในพื้นที่ ยี่สิบ รัฐด้วยนะครับ มาต่อกันที่ภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์ครับ วันนี้ก็ปิดสับสนตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ ดาวโจนส์เป็นดัชนีเดียวที่บวก สามสิบสาม จุดหรือ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จุด ขณะที่ เอส แอนด์ พี ปิดลดลง ยี่สิบเก้าจุดแปด จุด หรือว่าครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จุด NASDAQ ร่วงหนักสุดครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด จุด หรือว่า หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบหก จุด ทองคำนะครับ วันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์เก้าสิบเซนต์ต่อออนซ์ ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสามบาทห้าสิบสอง สตางค์ครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานข่าวของเราทั้งหมดได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X วี โอ เอ Thai รวมทั้ง subscribe ที่ YouTube วี โอ เอ Thai นะครับ มาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยข่าวบันเทิงนะครับ
ค่ะ ภาพยนตร์ thriller ตีแผ่คริสตจักร Conclave คว้ารางวัลใหญ่ในงานประกาศรางวัล Screen Actors Guild Award หรือ SAG Award นะคะ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่นครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ ภาพยนตร์เรื่องนี้คว้ารางวัลทีมนักแสดงยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ที่ในงานประกาศรางวัลนี้นะคะ และชัยชนะของภาพยนตร์ที่เล่าถึงกระบวนการเลือกพระสันตะปาปาในช่วงการประชุมพระคาร์ดินัลมาในจังหวะที่มีข่าวการประชวรของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งทีมงานได้ใช้ช่วงการขึ้นรับรางวัลนี้ขอภาวนาให้กับโป๊ปฟรานซิสด้วยนะคะ ส่วนทิโมธี ชาลาเม่ค่ะคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากบทบ๊อบดีแลนจากภาพยนตร์ A Complete Unknown ซึ่งเอาชนะตัวเต็งอย่างเอเดรียนโบรดีที่เป็นนักแสดงนำจากภาพยนตร์ The Brutalist ไปได้ ส่วนนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมตกเป็นของเดมี่มัวร์ค่ะ ที่รับบทดาราดังช่วงขาลงที่แสวงหาหนทางยาวไวตลอดกาลด้วยการพึ่งพาสารลึกลับในภาพยนตร์ The Substance โซอี้ ซาลดายาคว้านักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากเอมิเลีย เปเรสและคีแรน คัลกินคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจาก A Real Pain อีกด้านหนึ่งในฝั่งซีรีส์โทรทัศน์บ้างนะคะ คอริน ฟาเรลคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจาก Limited Series The Penguin เจสสิก้า กันนิงคว้านักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก Limited Series Baby Reindeer ส่วนฮิโรยุกิ ซานาดะและแอนนา ซาวาอิคว้านักแสดงนำชายและนำหญิงยอดเยี่ยมจากสาขาดราม่าจากซีรีส์เรื่องเดียวกันนะคะโชกุนและสำหรับสาขาคอมเมดี้มาตินชอตคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจาก Only Only Murders in the Building และจีนสมาร์ทคว้านักแสดงนำหญิงสาขาคอมเมดี้จาก Hacks นะคะในงานประกาศรางวัลเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์นะคะก็เกิดขึ้นในช่วงที่มีไฟป่าใน แอล เอ เมื่อเดือนมกราคมก็มีการยกเลิกการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงแล้วก็เปลี่ยนมาจัดการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบไฟป่าและมีการเชิญนักผจญเพลิงมาเป็นแขกพิเศษในงานด้วยนะคะ
ครับ นั่นก็เป็นข่าวดีของคนในวงการบันเทิงครับ แต่ว่าเราจบรายการวันนี้ด้วยข่าวเศร้าจากวงการบันเทิงโลกก็ว่าได้นะครับ คุณนิติการ เพราะว่าโรเบอร์ตา
ค่ะ
แฟลกศิลปินดังแห่งยุค เจ็ดสิบ เจ้าของบทเพลงดังมากมายเสียชีวิตในวัย แปดสิบแปด ปีในวันจันทร์ครับ เอเลนช็อกทีม พี อาร์ ของโรเบอร์ตา แฟลกระบุในแถลงการว่าเธอเสียชีวิตที่บ้านหลังจากเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ศิลปินดังรายนี้ได้ประกาศว่าเธอปลูกป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงและทำให้ไม่สามารถร้องเพลงได้อีกนะครับ โรเบอร์ตา แฟลกโด่งดังในช่วงข้ามคืนหลังจากบทเพลง The First Time I Ever Saw Your Face ปรากฏในภาพยนตร์สยองขวัญ Misty เพลงรักมรณะหรือว่า Play Misty for Me เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่นำแสดงโดย Clint Eastwood และ Donna Mills ครับ แฟลกเกิดขึ้นเอ่อเกิดในรัฐ North Carolina นะครับและเติบโตที่รัฐเอ่อที่อาร์ลิงตันรัฐเวอร์จิเนียและเริ่มต้นเส้นทางสายดนตรีด้วยการเป็นนักเปียโนคลาสสิกจนได้ทุนการศึกษาเต็มจำนวนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตั้งแต่อายุ สิบห้า นะครับในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ เธอก็ทุ่มเทชีวิตหลังเรียนจบไปกับการสอนดนตรีที่โรงเรียนมัธยมในแถบกรุงวอชิงตัน เสียงร้องแนวบัลลาดในโหมดของโซปราโนนะครับที่ล่องลอยบนเปียโนทำให้เธอยืนหนึ่งในชาร์ตเพลงป๊อปของ Billboard เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง และคว้ารางวัลสาขาบันทึกเสียงแห่งปีหรือ Record of the Year ในงาน Grammy เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จากบทเพลง The First Time I Ever Saw Your Face และในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ จากเพลง Killing Me Softly with His Song ซึ่งก็คว้ารางวัล Grammy ในสาขาเดียวกันทำให้เธอสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินคนแรกที่ทำได้ในเวที Grammy นะครับตลอดชีวิตเส้นในเส้นทางดนตรีของเธอก็คว้า Grammy มา ห้า รางวัลนะครับ สาม รางวัลจากบทเพลง Killing Me Softly with His Song และได้รับการเสนอเสนอชื่อเข้า Grammy แปด สาขานะครับ ก็เป็นข่าวที่นำมาเสนอทุกท่านในช่วงท้ายของรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยวันนี้ครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันดีที่การกำลังวัน
ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนพรัตน์คุณนิธิการค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ทั้งข่าวเศร้าและข่าวดีนะเป็นคนในตำนานในวงการบันเทิง
อืม
แล้วก็เราจดจำในบทเพลงของเธอ
ครับ
ด้วยนะคะที่เราร้องกันบ่อยๆ
อืม
เวลาไปคาราโอเกะนะ คุณนพรัตน์คุณนิธิการเราก็ได้ยินกันบ่อยๆในงานต่างๆ
แหมพูดเหมือนรู้จริงเลยเรารู้จักกันเลยนะคุณคุณธีรรัตน์เพิ่งบอกคุณเอ่อนิติการเหมือนกันรู้จักไหมเกิดทันไหมอยู่เนี่ย
แต่มีหลายเวอร์ชั่นมากเลยสำหรับสำหรับบทเพลงที่เรา
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
Killing Me Softly เอ่อทั้งสองเพลงแรก
ถกเถียงกันใช่
Killing Me Softly
The First Time I Ever Saw Your Face เนี่ยก็คือหลายเวอร์ชันมากๆแต่ว่าดิฉันคิดว่าดิฉันได้ฟังเวอร์ชันของ
อืม
Roberta Flack ค่ะ
อืมโอเคฮะ
ค่ะ แล้วก็แสดงความดีใจกับเดมี่มัวร์นะที่
อืม
จำได้สมัยวัยรุ่น
ค่ะ
นานมาแล้วนะคะ
อืม
เกิดมาก็เคยเป็นวัยรุ่นมาอย่างน้อยครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
มีภาพเดมี่มัวร์ติดข้างฝาในหอพักของ
อืม
อ
เพื่อนๆนะคะ
โอ้
ื
ผม
ม
โอ้โหตอนนี้วัย
สั้นสมัยเล่นโกสใช่ไหมฮะ
โอ
วัยหกสิบกว่าเธอยังคว้ารางวัลได้
ที่ทุกคนต้องอยากตัดผ้มทรงนั้น
เรื่องราวในอ่ามีฉากในตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมฮะ ก็ยินดีกับแกด้วยเดี๋ยวจะมีรายการเอ่อของออสการ์เข้า
ใช่ค่ะ ก็แสดงความยินดีค่ะ
รางวัลออสการ์วันในวันที่สองมีนาคมนะคะรอติดตามเพราะหลายคนก็คาดเดาว่าเธออาจจะนอนมาเหมือนกันสำหรับออสการ์ปีนี้
มาอีกนะ อืม อืม
อ่าติดตามกันต่อไปค่ะวันนี้